ครับพลอยกล่องนี้พลอยบุษราคำบางจะพลอยเก่า 3 ครึ่งคูณ 7 มิลครับ 3 ครึ่งคูณ 7 มิล พลอยเนื้อดีเนื้อใสครับออกสีเหลือง พลอยบุตรแท้เนื้อแข็งครับ พลอยบุตรบางจะจันทบุรี ไซส์ 3 ครึ่งคูณ 7 มิล พลอยมาคีหรือพลอยเมล็ดรวงข้าวนี้ ตอนนี้ในท้องตลาดก็ ถ้าท่านต้องการ บางสีบางไซส์ ก็อาจจะ ไม่มีแต่เรา รับสั่งทำได้ แต่ต้องใช้เวลาตามออเดอร์นะครับ ตามออเดอร์ เรื่องพลอย มีแทบทุกสีทุกไซส์แต่ต้อง สั่งล่วงหน้า ทางร้านเราก็ จะผลิตให้นะครับเป็นของแท้เพราะเรามีวัตถุดิบ เตรียมไว้หลายไซส์หลายขนาด โทร 087-1505601